ถึงแล้วเกาะล้าน
เกาะล้านรู้จักพวกผมจริง
ทำไม
โจบิ๊กฟิชชิ่งโก
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ
เราก็ต้องเริ่มพัดนะครับ
นักร้องต้องมีบาดแผล
นักรบหรือนักร้อง
มือเบสต้องนักมือเบสต้อง โอ้ปวดเลย อุ้ยรู้ด้วย
อ่ารู้ดิ
รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นป้าข้างบ้านเขา
ตดตดมันลง
ใช่ แต่โอ้โหแต่โจต้องเข้าใจว่ามันร้อนนะ แป๊บหนึ่งครับผมย่างหมูนะครับผม นะ
จริงนะมาทะเลทั้งทีก็กลับมาย่างหมู
โอ้สุดยอดน่ากินมาก
เฮ้ย
เอ้า
เอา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 หมูร่วงยกขึ้นมายกขึ้นมา
อาหารพื้นบ้าน
จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืมร้อนนะเนี่ย
ดูครับ ดูครับ ดูครับกินแล้วครับกินแล้วครับ หืม
น้ำจิ้มเขาอร่อย
ใช่จับตาโอ๊ยฟันเข้าตา